เป็นนั่นนี่
ฮะ
แล้วขับรถยนต์อยู่รถตู้เป็นนั่นนี่
อืม
เอารถยนต์รถตู้ด้วยเหรอ ขับเป็นด้วยเหรอ เก่งจังเลยอ่ะ ให้พ่อนั่งด้วยได้ไหมล่ะ
ตู้
ย่าเว้าสิเออ
ได้ค่ะ
นะโมยามดเพิ่นยังเบิ่งดีฟังดีเว้าเป็น
พ่อนั่งข้างหลังนะ
อืม
โอเค
อืมอืมอืม
เดี๋ยวโตขึ้นนะโตขึ้นนะก็ขับให้พ่อนั่งนะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวพ่อนั่งเองนะ ให้ชฎาขับเองนะ
กับแม่ดิน
โอเค
กับย่ากับปู
โอเค
อืม
ให้ย่าให้ปู่นั่งด้วยฮะอากิฟล่ะ
ไอ้กิบก็เหมือนกันค่ะ
อากิฟก็เหมือนกันค่ะ
ว่ามันอยู่ซื่อหม่องรถน้ำแข็งนะคะมันถังแก๊ส
เน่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 นะป้อง
แต่ว่าอยู่
ปูปู
แถวแถวนี้มันอยู่ใต้ลงไปนี่
ปูปู กระปูอยู่ไหนล่ะ
จื่อบ่ได้
อยู่หมองไหนแม่
กระปูอยู่ไหน
ปู่ไปทำงานแล้วค่ะลูก
ย่าปู่ไปทำงานแล้วหรอ
จ้าปู่ไปทำงานโรงเรียนแล้ว
โรงเรียนใคร
โรงเรียนปู่นั่นแหละ ยับลงไปอีกละมันสิเห็นทางแก๊สไปทางหน้านี่
ดึง
หม่องรถน้ำแข็งบ่
ชาก็
อะไร
ชาเหนียว
อืม
ชากู้ชาเหนียวชากู้ชากู้ โชดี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 เน่นั่นน่ะ